เรามาคุยคู่ครองกันบ้างนะฮะ เกณฑ์เนี้ยจะบอกว่าเป็นเกณฑ์เปิดตัวให้ให้ให้ทางบ้านรับรู้อันนี้ถ่ายได้นะพิจิกเนี่ยนะฮะในเดือนมกราเนี่ยนะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้านคู่ครองครับลัคนาราศีพิจิกนะเหมือนกับ คุณในช่วงเนี้ย เดือนมกราเนี่ย มีอะไรจะต้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ไหม นะครับ มีอะไรต้องสัมพันธ์กับต่างถิ่นแดนไกลไหม นะหรือกระทำการใดๆเกิดความสำเร็จอันนี้ทายได้ครับนะวันนี้เดี๋ยวนี้การเงินคุณไปไหนฮะการเงินคุณเล็งดวงชะตาพิจิกเงินทองจากฝั่งตรงข้ามเป็นยังไง เข้าสู่ดวงชะตาครับแต่หากพระรหัสเป็นกาลีก็ต้องบอกว่าก็ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพิจิกนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมกราคมครับนะฮะลัคนาราศีพิจิกดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวท่าน ก็คือดาวอังคารเนี่ยฮะเลขสามไทยนะครับวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่ราศีกรกฎภพสุภะครับ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่อ่านะฮะสุภะยังแปลว่าความสำเร็จ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนะครับตัวคุณเนี่ยมาอยู่ในกรกฎเนี่ยเหมือนกับ คุณในช่วงเนี้ย เดือนมกราเนี่ย มีอะไรจะต้องสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ไหม นะครับ มีอะไรต้องสัมพันธ์กับต่างถิ่นแดนไกลไหม นะหรือกระทำการใดๆเกิดความสำเร็จอันนี้ทายได้ครับนะแต่จะสำเร็จลุล่วงแบบว่าราบรื่นเนี่ย อันเนี้ยคงไม่ใช่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าพระอังคารยังมาจากที่ราศีเมษด้วย ภพอริครับ อริแปลว่าปัญหาอุปสรรคอริแปลว่าภาระหนี้สินอริแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะ อริก็มาร่วมด้วยแสดงว่าความสำเร็จเมื่อกี้บอกเฮ้ยไปทำอะไรมีความสำเร็จมี แต่ก่อนจะสำเร็จอะ อริไงช่วยแก้ไขปัญหาก่อนได้ไหมอ่าแสดงว่าไม่ได้ทำราบรื่นอ่ะมีเหตุมีปัญหาอะไรให้ฉันต้องกระทำแก้ไขแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาอะไรให้ช่วยแก้อ่านะฮะก็แก้ได้สำเร็จดีครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอะไรที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ฉันก็กระทำการได้สำเร็จดีครับนะทีนี้ จะให้พิจิกทุกคนเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ครับนะฮะ ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้บางคนบอกเฮ้ย ลัคนาราศีก็เดียวกันนะฮะดาวจรอยู่เหมือนกันอยู่ในราศีเดียวกันมันก็ต้องทายเหมือนกันสิ คืออย่างนี้ครับ ดาวที่มาอยู่เนี่ยถูกต้องครับ ลัคนา สถิตที่เดียวกันดาวดาวเดียวกันเนี่ยฮะนะ แต่บริบทของดวงดาวอะแต่ละคนอะไม่เหมือนกันฮะเห็นไหมมีจุดแตกต่างทันทีเลยบริบทคืออ่าเข้ามาดีมาร้ายอย่างนี้เป็นต้นครับทีนี้ หากอังคารดีงามล่ะถ้าอังคารดีงามเนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่มอบความสำเร็จให้อ่าแต่มีปัญหาอย่างที่บอกอ่ะมีปัญหาให้แก้เมื่อที่พูดมาเมื่อสักครู่ อันนั้นเรียกว่าทักษะดีๆหากอังคารเป็นกาลีขึ้นมา ก็ต้องผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหามาให้แก้คือเป็นปัญหาแบบเยอะเลยอ่ะถ้ากาลีเนี่ยปัญหาเยอะเลยปัญหาค่อนข้างจะใหญ่แก้ได้ยากเย็นนักอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะกว่าจะมีความสำเร็จ ลำบากลำบนหรือ ฉันไปทำอะไรเกิดความสำเร็จแต่ถ้ามีกาลีสถิต อาจจะไม่สำเร็จได้นะอ่าทำแล้วมีอาลีนี่ทำแล้วติดติดขัดขัด ทำให้ฉันกระทำการสิ่งนั้นไม่สำเร็จอันนี้ก็ทายได้ครับต่างถิ่นแดนไกลนำความลำบากลำบนอะไรมาให้เออนำนำความเดือดร้อนก็ได้ กาลีนี่นำความเดือดร้อนอะไรบางอย่างมาให้ ทำให้ฉันจะต้องลำบากจะเป็นกายจะเป็นใจได้หมดอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่นำความเดือดร้อนอะไรมาสู่ฉันหรืออาจจะเรียกว่า มีคำว่าอาลีเนี่ยมันมีคำว่า เจ็บไข้ได้ป่วย ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย ฉันก็ต้องดำเนินการแก้ไขถ้าหากทักษะดีแก้ไขไม่ยากครับเดี๋ยวก็ทุเลาเบาบางหายดีเป็นปกติแต่ถ้า อังคารเสียหายล่ะอันนี้อาจจะรักษานานหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะนี่คือตัวคุณแล้วก็ร่วมกับอลิทีนี้เรามาดูเรื่องเงินเงินทองทองเราการเงินของลัคนาราศีพิจิกคือดาวพฤหัสบดีนี่ครับวันนี้เดี๋ยวนี้การเงินคุณไปไหนฮะการเงินคุณเล็งดวงชะตาพิจิก นะฮะพิจิก ตั้งแต่พฤหัสย้ายเข้ามาสู่ภพปัตตานีเนี่ย เหมือนกับเงินเงินทองทอง จากปัตตานีเข้าสู่ดวงชะตาล่ะปัตตานีแปลว่าฝั่งตรงข้ามครับนะฮะจะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาลูกค้าได้หมดนะฮะเงินทองจากฝั่งตรงนั้นน่ะ เข้าสู่ดวงชะตา นะครับ แต่จะบอกว่าเฮ้ยเข้าแน่ๆเลยหรือเปล่าก็อย่างที่บอกครับเหมือนกับอังคารน่ะ ก็ต้องดูบริบทของพฤหัสเขาเหมือนกันนะฮะหากทักษะของพฤหัสดีงามนะจะเป็นบริวารอายุเดชสีอะไรก็ช่างเหอะไม่เป็นกาลีก็พออ่าไม่เป็นกาลีก็พอ เงินทองจากฝั่งตรงข้ามเป็นยังไง เข้าสู่ดวงชะตาครับแต่หากพฤหัสเป็นกาลีก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ระวัง ให้ระวังเงินทองของคุณให้ดีๆนะ อาจจะเรียกว่า ฝั่งตรงข้ามสัญญาว่าจะส่งเงินส่งทองมาให้พอเป็นกาลี ติดขัดซะอย่างนั้นน่ะขยักขย่อนบ้างติดขัดบ้างหรือขอเลื่อนไปเลยอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะหากพฤหัสเป็นกาลีนี่อย่างนี้เป็นต้น และทีนี้ที่พบการเงินน่ะใครมาอยู่ อาทิตย์ร่วมพุธครับนะอาทิตย์ก่อนเป็นใครอาทิตย์ก่อน อาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนที่ราศีสิงห์ภพกัมมะครับกัมมะคือการกระทำหรือกัมมะเรียกว่างานก็ได้อะนะพบการงานพบการงานเนี่ยกัมมะหรือการสิ่งที่ฉันต้องทำก็ได้อะนะมาสู่ในการเงินฉันมีอะไรฮะกัมมะมาสู่การเงินฉันมีเรื่องต้องทำแล้วล่ะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละ นะฮะฉันมีเรื่องต้องทำแล้วล่ะเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละนะฮะร่วมกับพระพุธพระพุธเนี่ยเข้ามาจากราศีกันภพลาภะครับนะฮะคุณเองมีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองและผลประโยชน์นะอ่าทีนี้ครอบคลุมแหละ ฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเงินทองและผลประโยชน์ของฉันนะครับเนี่ยตัวคุณเนี่ยอยู่ในสุภะนะฮะเอ๊ะมีทางไกลมาเกี่ยวไหม มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเกี่ยวมาเรื่องนี้อย่างนี้ก็ทายได้ทายร่วมอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะ เรียกว่าฉันต้องกระทำการอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์หรืองานก็ได้งานที่ฉันทำ มีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องมีทางไกลมาเกี่ยวข้อง แล้วสิ่งนี้มันมีคำว่าผลประโยชน์ทางการเงินมาเกี่ยวข้องด้วยนะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะอาจจะร่วมกับพฤหัสก็ส่งกระแสมาเท่ากับว่า ถ้าพฤหัสไม่เสีย อาทิตย์พุธไม่เสีย ก็ต้องบอกว่า กระทำการแล้วเกิดความสำเร็จทางการเงินฝั่งตรงข้ามนำเงินนำทองมาให้ฉันละแต่หากพุธเอ่ยอาทิตย์เอ่ยพฤหัสเอ่ยเกิดความเสียหายล่ะนะเกิดความเสียหายทีนี้ล่ะพอเกิดความเสียหายก็ต้องบอกว่า ไอ้ที่ฉันทำอยู่เนี่ย เหมือนเมื่อสักครู่ที่ทายพฤหัสนะครับนะฝั่งตรงข้ามขอเลื่อนมา ฝั่งตรงข้าม แบบว่าส่งมอบไม่ทันอ่ะหรือว่าจ่ายไม่ทันก็ได้อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะเนี่ยถ้าพฤหัสเอ่ยอาทิตย์เอ่ยพุธเอ่ยเกิดความเสียหายจะเป็นอย่างนี้เรื่องการเงินครับนะเท่ากับว่าพฤหัสอาทิตย์พุธถ้าไม่เสียเงินทองดีล่ะพิจิกแต่หากสามองค์เนี้ยเสียหาย ระวังจะติดขัดเรื่องเงินเงินทองทองและผลประโยชน์ครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้พระพุธเนี่ยยังมาจากมิถุนด้วยนะยังมาจากมิถุนที่มิถุนเนี่ย เขาคือมรณะครับ นะฮะตรงนี้ถ่ายรูปเพิ่มอีกนิดหนึ่งไอ้ที่พูดมาเมื่อสักครู่มีการกระทำอะไรที่เกี่ยวเงินทองผลประโยชน์ การกระทำครั้งนี้น่าจะเป็นการกระทำที่เคยกระทำมาแล้วคือมรณะแปลว่าเรื่องเก่าๆอะครับ นะไม่ใช่เรื่องของมกราอาจจะทำมาก่อนมกราแต่มันมาแสดงผลในเดือนมกราคมอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะในส่วนนี้อีกอย่างหนึ่งมรณะแปลว่ามรดกด้วย นะคุณเนี่ยไปอยู่ในภพ สุภะเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เฮ้ยมีเหมือนกับถ้าถ้าอาทิตย์พุธหรือพฤหัสดีงามเนี่ยอาจจะมีเงินเขาเรียกว่า ได้เงินได้ทองจากมรดกตกทอด ไปสัมพันธ์อะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้มรดกตกทอด เป็นรางวัลนะฮะได้มรดกตกทอดเป็นเรียกว่ามาเป็นรางวัลน่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะ ทีนี้มรณะเนี่ย มันแปลว่าจากไปก็ได้ครับนะแปลว่าเสียหายก็ได้ครับหากพระพุธเสียล่ะ ถ้าพระพุธเสีย ก็ต้องบอกว่า ให้ระวังเกี่ยวกับการเสียหายทางการเงินครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะในเดือนมกราคมนะฮะทีนี้พระรหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวการเงินคุณแล้วเนี่ยเขายังมาจากราศีมีนด้วยนะฮะพบอะไรฮะพบบุตตะครับ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารนะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารปุตตะแปลว่าการริเริ่มกระทำการอะไรใหม่ๆฮะจะเป็นชิ้นงานใหม่ นะฮะ หรือจะเป็นในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆได้หมดได้หมดนะฮะถ้าพระรหัสดีการลงทุนในครั้งนี้อาจจะมีครับว่าการลงทุนครั้งนี้มันน่าจะมีหุ้นส่วนหรือเปล่า บางคนบอกไม่มีหรอกหุ้นส่วนฉันทำคนเดียวถ้าทำคนเดียวเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะหมายถึงคุณขายก็ต้องไป คุยกับลูกค้าไหมอ่าฝั่งตรงข้ามไหมเขาเป็นลูกค้าหรือเปล่า <coughs> หรือเป็นคนที่คุณไปเอาสไปเอาสินค้ามาก็ได้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ค้าเนี่ย เป็นหุ้นส่วนก็ได้หรือคนที่คุณเอาของไปขายหรือคุณเป็นคนที่ไปเอาของเข้ามา ถ้าพฤหัสเสียเนี่ยร่วมกับการเงินเนี่ยเหมือนกับถ้าเป็นลูกค้านะเหมือนกับ ที่เอาของไปส่งเนี่ย ระวังลูกค้าจะขอผิดนัดชำระอะไรอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะแต่ถ้าพฤหัสดีก็ต้องบอกว่าเอาของไปส่งเฮ้ยลูกค้าก็โอนมาถูกต้องดีนะตรงตามเวลานะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับทีนี้เรามาดูพระศุกร์พระเสาร์และพระราหูกันนะพระศุกร์เป็นใครล่ะ พระศุกร์เนี่ยถ้าที่พฤษภเนี่ย เขาคือปัตตานีครับพบคู่ครองก็ได้ปัตตานีฮะเมื่อกี้เราคุยเรื่องการค้านะอันนี้เรามาคุยคู่ครองกันบ้างนะฮะพระศุกร์เนี่ยมาจากภพคู่ครอง วันนี้เดี๋ยวนี้พระศุกร์มาอยู่ในราศีกุมร่วมพระเสาร์ นะฮะ พบอ่า พันธุ พันธุแปลว่าครอบครัวฉัน จะเป็นญาติผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครอบครัวฉันนะครอบครัวฉันนะ ถ้าเป็นหลักทรัพย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะบ้านที่ดินยานยนต์นะครับ ทีนี้คู่ครองมาสู่ อ่าพันธุเนี่ยเหมือนกับ ครอบครัวฉันเนี่ยมีภพคู่ครองสถิตเนี่ย เกณฑ์เนี้ยจะบอกว่าเป็นเกณฑ์เปิดตัวให้ให้ให้ทางบ้านรับรู้อันนี้ถ่ายได้นะ นะเพราะคู่ครองฉันมาพันธุนี่ ในเดือนมกรานะในเดือนมกราลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ว่าจะพาคนรัก แนะนำให้ครอบครัวรู้จักอย่างนี้ก็ได้ครับเปิดตัวอ่ะนะฮะพี่ป้านะอารู้นะนี่คนนี้ใครอ่ะเธอคนนี้เป็นใครผู้ชายคนนี้เป็นใครอะไรได้หมดแนะนำให้ครอบครัวรู้จักคนในครอบครัวนะฮะทีนี้ พระเสาร์เนี่ยมาจากมังกรครับภพสหัชชะครับสหัชชะแปลว่าอะไรสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารสหัชชะยังแปลว่าญาติยังแปลว่าเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะมีการติดต่อเหมือนกับคู่ครองมาอยู่ในพันธุเนี่ยเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ มีเหตุติดต่อเข้าร่วมอ่ะมีเหตุติดต่อเข้าร่วมฮะตรงนี้ถ้าถ่ายเรื่องคู่ครองอย่างเดียวนะนะเหมือนกับเป็นการเปิดตัวให้ทั้งพันธุพันธุไม่ว่าบอกทั้งคนในครอบครัวบอกทั้งสังคมรอบข้างเลยแหละประกาศให้โลกรู้ <laughs> นะเกณฑ์นี้เรียกว่าประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือใครในชีวิตฉันอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับเพราะว่าพระราหูเนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนพันธุเนี่ย เขาก็ไปสู่ปุตตะครับปุตตะอย่างที่บอกฮะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะนะฮะเหมือนกับ มีเหตุได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้แนะนำคนใหม่อะไรเงี้ยได้หมดอาจจะเป็น เคยมีมาแล้วอันนี้คนใหม่นะอันนี้ก็ถ่ายได้นะอันนี้ก็ถ่ายได้นะริเริ่มใหม่ๆอ่ะในเรื่องของคู่ครองอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะเท่ากับว่ามังกรอ่าพิจิกเนี่ยนะฮะในเดือนมกราเนี่ยนะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้านคู่ครองครับ นะฮะบางคนก็อาจจะริเริ่มทำการค้าก็ได้นะร่วมกับคู่ครองอะ ร่วมกับแฟนอะได้ได้หมดฮะได้หมดฮะร่วมกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญายังได้เลยอย่างนี้เป็นต้นครับนะมีการติดต่อประสานงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะถ้าพระศุกร์มาดีก็จะราบรื่นดีอะครับนะเปิดตัวครอบครัวบอกอืมโอเคนะโอเค <laughs> โอเคนะโอเคนะหากพระศุกร์เสียหาย หรือพระเสาร์เสียหายนะฮะ คนในครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ สังคมรอบข้างเพื่อนญาติหรือว่าเพื่อนเนี่ย หนึ่งในเนี้ย อ่าหนึ่งในเนี้ย อาจมีใครสักคนหนึ่งแย้งเฮ้ยฉันว่าตาคนเนี้ยหรือแม่คนเนี้ยเฮ้ยมันมีจุดที่ไม่โอเคอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้อากาลีนี่ไม่ดีไม่งามนี่อย่างนี้เป็นต้นพอแนะนำปุ๊บอ่ามากระซิบแล้วมีจุดที่ไม่ดีอย่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้นการเริ่มต้นใหม่นี้ก็มีเหตุติดขัดละครับนะฮะอยู่ประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องคู่ครองนะฮะนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีพิจิกในเดือนมกราคมครับนะฮะสวัสดีครับ